8 ปี 60,000อ่ะวิ่งปียังไม่ถึงหมื่นโลเลย รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยยังไม่ได้ถึงขนาดเก่า ผมบอกเลยว่ายังเป็นรูปลักษณ์ที่ทันสมัย คือคุณเอาคันนี้ไปนะ คุณใช้ยาวๆเลย 10 ปียังมีอะไรให้ขายเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปจากสยาม Nissan อุบลนะครับ วันนี้เรามีรถเจ้าตลาดมานำเสนอ บอกเลยคันนี้นะ อย่าเรียกว่ารถบ้าน โคตรบ้าน ลูกค้าขายคันนี้ให้เรา เพราะมาซื้อรถคันใหม่กับเรา กุญแจ 2 ดอก ประวัติที่มาเนี่ยมีให้พร้อมนะครับ ลูกค้าเนี่ยอยู่ในจังหวัดอุบลจังหวัดเดียวกันเลยนะครับที่ลูกค้าปล่อยมา ลูกค้ารับรถคันใหม่ปุ๊บปลดภาระแล้วก็มาขายคันนี้เลย ดังนั้นเรามารีวิวกัน ตัวนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้ออกป้ายแดงนะ 1,054,000 บาทนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัว Isuzu นะ D-Max V-Cross Max นะ เครื่อง 3.0 ตัวท็อปขับ 4 ด้วย แต่ตัวนี้เป็นเกียร์ manual นะครับ ตัวนี้ถ้าซื้อป้ายแดงนะ 1,54,000 บาท คุณต้องจ่ายเงินเป็นล้านเลย แต่ตอนนี้อยู่กับเรานะ หายไปเลย ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนะ แต่คุณได้แบรนด์หลักตัวท็อปขับ 4 พร้อมลุยไล่เจ้าทรงเจ้าสัวนะ ถ้าสมมุติคุณดูคลิปนี้ผมอยู่นะ คันนี้โคตรคุ้มค่า มารีวิวกันเลยนะครับ ผิวพรรณเนี่ยต้องบอกก่อนนะ เราเห็นมาแต่เดิมทีนะ จะเรียกว่าสีส้ม ผมเรียกว่าสีส้มแล้วกัน มันก็เหมือนส้มเหมือนแดงๆเนาะ แต่ผมว่าสีส้มของเขาอะถ้ามาดูตัวจริงอะค่อนข้างสวยนะ มันเป็นส้มเมทัลลิก อีกอย่างหนึ่งตัวเนี้ยด้วยการที่เป็นตัวท็อปนะเห็นไหมคุณมีไฟตัดหมอกนะ ตอนนั้นอะปี 2017 เนี่ยเขาบอกว่าเลยว่าไฟตัดหมอกตัวเนี้ยเป็นทรงใหม่ สมัยก่อนนะ ทรงใหม่แต่ก็สวยอยู่นะครับ แต่ตอนนี้คงไม่ได้ใหม่แล้วนี่เลยไฟโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าสวยงามแบบนี้ ลูกค้าคนเดิม มือเดียวนะกุญแจ 2 ดอกใช้รถถนอมมาก ให้ทายเลย ลูกค้าคันนี้ใช้ไมล์เท่าไหร่ ลูกค้าบอกไม่ค่อยได้วิ่งเลย ใช้ไปแค่ 67,000 กิโลเท่านั้น คือได้มาเนี่ยคือลูกค้าไม่ได้อยากจะปล่อยนะ พอดีว่ารถคันนี้มันไม่ค่อยตอบโจทย์ แกอยากได้รถที่เป็นแคปเพื่อไปขนของ แกก็เลยมาออกคันใหม่กับเรา เห็นไหมดูกระจังหน้า สวย มันจะมีริ้วรอยนิดนึงนะนี่ผมบอกตรงว่าผมอ่ะให้ลูกค้าเดิมดูเรียวๆเห็นไหมมันจะมีริ้วรอย นิดนึงเพราะผมเพิ่งได้รถมาจริงๆนะครับผมเพิ่งได้รถมาเม็ดน็อตไม่ไขไม่ได้จุดเดียว ดูโคมไฟรถอายุอานามเท่าไหร่อ่ะเรียกว่า 8 ปีแล้ว8 ปี 60,000อ่ะวิ่งปียังไม่ถึงหมื่นโลเลย ลูกค้าใช้น้อยจริงๆนะครับมีประวัติเข้าศูนย์ตรงระยะ 60,000 นะอันนี้ลูกค้าสามารถเช็คกับเราได้เพราะเราเป็นศูนย์ Nissan ด้วย และก่อนที่เราจะรับรถเนี่ยเราค่อนข้าง QC รถทุกคันไม่มีเฉียวชนนะผมรับประกันเลย ผมขายมาเนี่ยบ้านผมเนี่ย30 กว่าปีแล้วเราเนี่ยรับประกันลูกค้าทุกคันตอนนี้มาดูกันนี่แม็กก็จะเดิมๆนะมันจะมีริ้วรอยอย่างนี้หน่อยๆเห็นไหมแต่แม็กเนี่ยสวยงามอยู่ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมไปปัดให้ลูกค้าได้ ตัวที่เขาเป็น V-Cross เนี่ยเขาให้มาเป็นแม็ก8แล้วนะครับแม็กขอบ 18 แล้วเนี่ยตัวเนี้ยก็คือค่อนข้างขับดีเลยนะครับยางให้มาเป็น 255 60 18 ตัวนี้ยางปีอะไรเอ่ยอ่ะยางคู่รถเลยไว้ง่ายถ้าลูกค้ามาปุ๊บลูกค้าอยากเปลี่ยนยางใหม่เปลี่ยนให้พร้อมออกของเหลวทุกอย่างเราเปลี่ยนให้ดูแลหลังการขายก็คือลูกค้ารับรถเราไปนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย คุณเอารถเนี่ยไปขับเข้าไร่เลยนะขับ4เนี่ยเช็คแล้วตัวนี้ V-Cross นะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะมีโลโก้ V-Cross แบบนี้สวยๆเลย ตอนนั้น Isuzu โอ้โห Proud to present มากกระไดข้างใหม่นะครับกระไดข้างใหม่สมัยก่อนนะตัวนี้เลยติดจากโรงงาน V-Cross ตัวนี้คือมันก็แข็งแรงจริงผมชอบนะแต่ก่อนผมแซวเฉยๆเดี๋ยวหาผมรีวิวแต่ Nissan ไงเดี๋ยวหาผมรีวิว Nissan โอเคนี่ดูภายในแบบนี้เลยสวยๆนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะแต่ได้ข้างเดียวนี่เลยได้ข้างเดียวแต่ตัวท็อปเลยไมล์น้อยมากนะหน้าจอ8นิ้วเชื่อมต่อ iOS Android ได้มีบลูทูธด้วยตัวนี้นะมาผมให้ดูรอบคันก่อนสีจะเป็นออกส้มแดงๆตัวเนี้ยก็มีชุดแต่งของเขามาให้เป็นของ Isuzu เลยเห็นไหมคล้ายๆเหมือนเป็น roll bar เขาอะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะแต่มันติดมาให้อย่างนี้เลยนะครับล้อแม็กก็ประมาณนี้ยางติดกับตัวรถเลยเป็น Bridgestone แบบนี้ลูกค้าเนี่ยบอกเลยนะขายเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ไมล์เนี่ย60,000เนี่ยผมตอนแรกผมตกใจนะผมเฮ้ยลูกค้ามาขายเราเฮ้ยมันไมล์60,000จริงเหรอวะไปเช็คไปเช็คมาอ้าวเฮ้ยเรื่องจริงมาดูไฟหลังมานี่เลยไมล์ไม่มีรอยแตกนะครับแบบนี้เลยลูกค้าค่อนข้างดูแลดีแบบนี้เลยข้างหลังเป็น Z Passive ด้วยนะตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไร D-Max V-Cross Z Passive นะฮะตัวนี้เป็นรุ่นเขานี่ไฟแบบนี้เลยแบบนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะผมเปิดให้ดูก่อนคุณดู8ปีผมให้ดูอย่างนี้นะปกติถ้ารถมันขนของนะเห็นไหมคือร่องอ่ะมันจะไม่เป็นแบบนี้มันจะต้องสึกแบบเป็นขนแบบเป็นขนพลาสติกอ่ะนะแต่เนี่ยลูกค้าไม่ได้ทุบเลยเนี่ยลูกค้าแบบนี้ผมเนี่ยผมล้างมาเนี่ยเช็ดผมให้ลูกค้าดูเลยเม็ดน็อตแต่ละจุดนะเห็นไหมมาดูนะเม็ดอาร์คแต่ละจุดตรงกระบะเราสามารถดูได้ว่ารถคันนี้อุบัติเหตุหรือไม่อุบัติเหตุอย่างนี้เลยแล้วแต่ละจุดเห็นไหมตรงตัวกระบะมันจะมีจุดอาร์คแต่ละจุดเห็นไหมคุณดูเลยนะไม่มีไขแม้แต่จุดเดียวไม่มีไขแม้แต่จุดเดียวเรารับประกันโครงสร้างนะคือถ้ามาซื้อกับผมเนี่ยคือผมบอกเลยว่าคุณไว้ใจผมได้เลยนะครับเราทำมือ1และมือ2นะครับแบบคุณภาพเลยนะครับแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้นะฮะรูกลมรูกลมเห็นไหมข้างซ้ายคลิปผมมันจะนานกว่าคลิปคนอื่นนิดนึงนะเพราะผมค่อนข้างซีเรียสในการรีวิวเนาะผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยคือดูออนไลน์อ่ะว่าง่ายคุณอยู่ไกลๆอ่ะคุณดูเราทีเดียวอ่ะคือคุณเชื่อใจเราได้เลยแบบนี้เลยมาดูเอ้ยเดี๋ยวให้ดูกันชนก่อนนี่แบบนี้อ่ะนี่เห็นไหมกันชนไม่มีรอยบุบนะแบบนี้เดิมๆนะมีริ้วรอยนิดนึงนะมีริ้วรอยนิดนึงตามสภาพการใช้งานจะบอกว่า 100% ก็ไม่ใช่เนาะถ้า 100% ก็ต้องรถใหม่โอเคเนาะนี่เลยประมาณนี้แต่ผมบอกเลยว่าผิวพรรณเนี่ยผมให้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะสวยๆงามๆนี่มันจะมีริ้วรอยเนี่ยนิดนึงเห็นไหมหินกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บให้ได้นะฮะไม่ได้มีปัญหาตัวนี้เห็นไหมสติกเกอร์ขับ4มันเป็นขับ4นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปขับ4แต่เป็นเกียร์ manual นะครับลูกค้านี่เลยลูกค้าคนเดิมเขามีติดให้นิดนึงเป็นชุดแต่งนะครับมาตรฐานของไว้ง่าย Isuzu เขานะครับนี่ผิวพรรณสวยงามแบบนี้เลยเห็นไหมสวยงามตามท้องเรื่องเดี๋ยวไงผมพาไปดูภายในไปครับ ปกติเวลาเราเข้ารถตัวเนี้ยมันมีปุ่มกดข้างนอกมาแล้วนะคือปุ่มกดเข้ารถแล้วตัวเนี้ยได้เป็นเบาะไฟฟ้าอย่างที่ผมบอกเนอะผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งนิดนึงแต่ก่อนที่ขึ้นไปนั่งผมก็รีวิวมานิดนึงว่าตัวเนี้ยลูกค้าด้วยการที่ใช้รถน้อยนะลูกค้าใช้เพียงแค่ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นเบาะเนี่ยยังไม่ยวบเห็นไหมรถเนี่ยอายุอานาม 7-8 ปีแล้วแต่เบาะเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเบาะเนี่ยของ V-Cross ลักษณะของเขาก็คือว่าจะเป็นด้ายส้มนะฮะเป็น two-tone ทำให้ลุคดูสปอร์ตมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งโลโก้จะเด่นชัดคำว่า V-Cross นะครับเป็นตัวท็อปนะฮะบอกเลยเป็นตัวท็อปนี่เลยอีกอย่างนึงที่ผมชอบนะพอเวลาคุณรถขับ4เนี่ยคุณต้องลุยอ่ะมันต้องมีตัวจับเห็นไหม สองข้างมีให้จับบางยี่ห้อไม่มีนะครับผมเข้าเลยแบบนี้อีกอย่างหนึ่งลูกค้าก็ถามมาเฮ้ยมันเป็นเกียร์ manual เนี่ยมันต้องไขไหมตัวนี้เป็น push start แล้วมาดูกันเป็น push start แล้วเนี่ยผมสตาร์ทให้ดูเลยปึ๊บ นี่ขับ4นะตัวนี้ขับ4 4 high 4 low ตัวนี้เลยเนี่ยผมสตาร์ทให้ดูนี่เลย นี่เห็นไหมเครื่องเนี่ยฟังเสียงนะยังฟิตมาดูกันไมล์เท่าไหร่แบบนี้เลยเห็นไหม 67,844 ลูกค้าใช้มือเดียวนะครับตัวเนี้ยเป็นพวงมาลัย multifunction แบบหนังแล้วเย็บสลับด้ายส้มสวยงามมากมาดูเลยเห็นไหมฟังก์ชันใช้งานเครื่องเสียงเป็น Kenwood นะตัวนี้ใช้ได้งานได้ปกติเนอะฮะตัวแอร์นะครับปรับเป็นระบบดิจิตอลแบบนี้เลยดูสภาพเป็นหลักแล้วกันเนอะลูกค้าเนอะเนี่ยผมจะให้ดูสภาพคือคันนี้ค่อนข้างสวยนะครับระบบเกียร์ประมาณนี้เลยตัวเนี้ยมันได้เครื่องเป็น 3.0 แล้ว 3.0 ให้กำลังขับสูงสุด 177 แรงม้าก็คือกำลังจะบอกว่ามันค่อนข้างแรงเลยจริงๆนะค่อนข้างแรงเลยนะครับตัวนี้เห็นไหมมีตัวนี้ช่องชาร์จ power outlet ให้ 2 จุดนะตรงนี้นะครับ USB นะครับตัวนี้สามารถต่อได้ AUX เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยตัวนี้นะครับช่วยต่อบลูทูธได้ด้วยนี่แบบนี้เลยนะครับแบบนี้ เห็นไหมเบาะหนังนะครับ ข้างๆนะครับบอกเลยแผงประตูข้างนี่ก็จะมีลายไม้สมัยก่อนนี่ฮิตลายไม้ถือว่าอะไรเป็นรถหรูถูกไหมรถหรูสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะเก่าๆหน่อยเนี่ยลายไม้เนี่ยคือรถหรูแล้วผมชอบนะเขาเรียกว่ารถแต่ละรุ่นน่ะมันมีกลิ่นไอของแต่ละ generation นั้นแต่ผมบอกเลยว่าคนสำหรับคนที่ได้คันนี้ไปนะรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยยังไม่ได้ถึงขนาดเก่าผมบอกเลยว่ายังเป็นรูปลักษณ์ที่ทันสมัยนะครับล้ำสมัยอยู่นะครับสามารถใช้ได้นะแล้วผมบอกเลยว่าฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างดีอันนี้ก็จะมีช่องเก็บของเขาด้วยเห็นไหมนะครับสามารถใส่พระนะสมัยก่อนเนี่ยที่บ้านผมก็ใช้ Isuzu เหมือนกันนะเราก็ใส่พระตรงนี้แหละเนาะประมาณนี้ยังไงผมพาไปดูข้างหลังต่อไปครับ ในส่วนของเบาะนั่งหลังนะแบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าสวยงามนะฮะนี่แบบนี้เบาะไม่มีย่นไม่มีเหี่ยวนะครับบอกเลยมี ISOFIX ให้ด้วยนะสำหรับกรณีที่คน มีลูกเล็กนะครับบอกเลยว่าสำหรับคนต่างจังหวัดเนี่ยคือบางทีอ่ะ4ประตูเนี่ยมันเหมือนเป็นรถครอบครัวด้วยนะฮะเพราะมันมีขนาดกว้างนะครับสามารถไปไหนมาไหนได้หลายคน สามารถทุกของได้ทุกคนก็ได้นะครับเนี่ยผมขึ้นไปนั่งนะเมื่อกี้ผมนั่งหน้าแล้วนะผมยังไม่ได้เลื่อนมาเห็นไหมห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับตัวนี้ฝ้าเพดานเนี่ยต้องบอกว่าขาวสะอาดนะก็จะมีรอยเจิมจากลูกค้าเก่ามานิดนึงเพื่อเป็นสิริมงคลนะตรงนี้เดี๋ยวถ้าลูกค้าไม่ชอบเดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวเอาออกให้นะครับนี่เลยแบบนี้เลยพื้นพรมนะครับรถแบบเดิมๆนะสวยๆแบบนี้เลยใสๆแห้งๆเดี๋ยวไงผมพาไปดูเม็ดน็อตจุดอาร์คก่อนไปดูห้องเครื่องครับไปครับมาเริ่มจากประตูข้างกันเลยเห็นไหมดูประตูข้างเห็นไหม นี่เหล็กยังเดิมนะไม่มีชนนะครับแบบยังสวยงามยังเป็นร่องสวยงามนะครับมาดูน็อตเชื่อมต่อฝากระโปรงนี่ตรงนี้ข้างหน้าถ้าเป็นสีส้มเนี่ย มองง่ายอยู่แล้วเห็นไหมไม่มีไขนะไม่มีไขนะตรงนี้ไม่มีไขนะอ่ะฮะประตูเชื่อมต่อหลังมาดูนี่เห็นไหมประตูเชื่อมต่อหลังเงาเงาสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าออนไลน์เนี่ยทักเข้ามาได้เลยนะเห็นไหมตรงนี้แผ่นเขาเนี่ยเห็นไหมสติกเกอร์เขาเนี่ยไม่มีทำสีนะไม่ลอกนะเห็นไหมปกติบางคนเนี่ยเขาทำสีตรงนี้มันจะมีเลอะๆเนาะแต่ตรงเนี้ยไม่ได้ทำสีเดิมๆนะฮะแบบสวยๆเลยลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้รถอ่ะผมให้ดูต่อลืมเมื่อกี้นี่ปลดให้ดูเลยเห็นไหมเดิมๆนะครับเห็นไหมเราให้ดูกันอย่างนี้เลยนะ เนี่ยแกะให้ดูเลย รถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนนะเดิมๆมากๆเลยนะครับดูร่องกระบะเห็นไหมยาแนวตรงนี้เห็นไหม เนี่ยยังเดิมๆอยู่เลยเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับบอกเลยว่าซื้อไปหายห่วงคันนี้ใช้ได้ยาวๆนะกระบะเนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว Isuzu เนี่ยก็ทนว่าทำไม Isuzu ขายดีคนก็ถามทำไม Isuzu ขายดีเพราะอะไร1มันทน2อะไหล่มันหาง่ายคือคุณเอาคันนี้ไปนะคุณใช้ยาวๆเลย10 ปียังมีอะไหล่ให้ขายเลยออนไลน์ก็มีเนาะเดี๋ยวนี้มาดูในส่วนของด้านอีกด้านหนึ่งนี่เห็นไหม แบบนี้เลย นี่เม็ดน็อตไล่แต่ละจุดเดินแบบช้าๆแบบนี้เลย กิ๊บกิ๊บ กิ๊บกิ๊บ นะ อ่าฮะเห็นสีเนี่ยเห็นไหมมันดูแบบเป็นส้ม metallic คือผมว่ามันเด่นนะคือบางคนนะลูกค้าไปยึดติดกับคำว่าสีขาวสีดำนะแต่ผมบอกเลยว่าสีพวกเนี้ยมันเป็นสี rare item คือส่วนใหญ่รถก็เข้าน้อยนะครับหาก็ยากนะครับสำหรับลูกค้าที่แบบว่ามามองสีส้มสีฟ้าอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่ากว่าคุณจะได้รถเนี่ยยากมากเดี๋ยวนี้คือความหลากหลายเนอะคนเขาก็ชอบเยอะเห็นไหมดูสิเห็นไหมน็อตแต่ละจุดโอ้โห สวยกิ๊บสวยกิ๊บอ่ะแห้งๆเลยเห็นไหม แบบนี้เลยนี่ เม็ดแต่ละจุด นี่ นะครับ เช็ดฝุ่นให้เลยเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้แกะเลยดูนะ โอเคมาตรงนี้ต่อนี่ จุดเชื่อมต่อนะฮะ ฝากระโปรงหน้า ไม่มีไข่นะ โอ้สวยเว้ยป่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันต่อ นี่เห็นไหมดูห้องเครื่องก่อนอันนี้มา เรามาดูห้องเครื่องกันต่อนะปุ๊บแบบนี้รถปี 2017 นะฮะตัวท็อปขับ 4 เครื่อง 3.0 177 แรงม้านะมาดูก่อนนะฝากระโปรงไม่มีไขนะเดิมๆแบบนี้เลยเห็นไหมลูกค้าดูนะรูกลมนะฮะรูกลมเห็นไหม น็อตแต่ละจุดไม่มีไขนะ คือของเขาอะมาแห้งๆอย่างนี้เลยใช้น้อยมากลูกค้าคือแบบเรียกว่าผมจะบอกว่าไงเหมือนซื้อรถไปไม่ค่อยได้ใช้นะคือใครได้คันนี้ไปผมว่าคุ้มนะเพราะว่าอะไรหนึ่งรถมันวิ่งน้อยแต่รถอะลูกค้าวิ่งเรื่อยๆนะแต่เขาใช้น้อยนะครับแผ่นเพจเห็นไหมยังไม่มีการลอกอะไรเลยนะเห็นไหมอยู่ครบอยู่ครบนะรูกลมรูกลมเห็นไหมครับไม่มีการเฉี่ยวการชนแต่อย่างใดมาดูตรงนี้เห็นไหมอีกจุดหนึ่งฝากระโปรงจุดเชื่อมต่อฝากระโปรงเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญน็อตเห็นไหมสวย มาก บอกเลยว่าคันนี้ค่อนข้างคุ้มค่านะ แล้วดูเห็นไหมแผ่นกันความร้อนปี 2017 อะรถอะถ้าถามว่าก็ใช้เยอะไหม ผมมันก็เกือบเท่าไหร่ 7-8 ปีอะเนาะคันเนี้ยอย่างที่บอกไปนะที่ผมสตาร์ทให้ดูเนี่ยก็คือเครื่องมันค่อนข้างเดินดีเลย ไม่ต้องค่อนข้างเดินดีอ่ะมันดีเลยแหละ บอกเลยเพราะลูกค้าใช้น้อย ลูกค้าจริงๆเขาไม่อยากจะปล่อยนะคันนี้ แต่เขาบอกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์แล้วมันก็ไม่ได้ใช้มีรถหลายคันที่บ้านเขาก็เลยต้องมาขายให้เรา ดังนั้นคันนี้เนาะออกป้ายแดงนะ 1,054,000 บาท แต่ตอนนี้นะคุณหารครึ่งไปเลยนะครับตั้งหน้าร้านตอนแรกจะตั้งสักประมาณ 550,000เนอะแต่คิดไปคิดมาเอ้ย V-Cross เรากันเองแล้วกัน เราขายเลยตอนนี้ 539,000 บาท ได้ V-Cross นะ เป็น Max 3.0 ตัวท็อปขับ 4 ด้วยนะ พร้อมลุยไร่เกียร์ manual เลย แบบโหดๆอย่างนี้ด้วยนะ ยางเปลี่ยนให้ 4 เส้นเลย แบบใหม่ๆ คุณขับไปลงนะ หล่อเลย โอเคไหมคือของลงของเหลวเราดูให้หมดมีรับประกันด้วยหลังการขาย นี่เลย ผมคุณแอมนะยังก็ตามคือเรามีของดีๆอ่ะเราก็อยากจะแบ่งลูกค้า เพราะว่าคันเนี้ยมันเพิ่งได้มาจริงๆนะครับ ลูกค้าที่อยากได้นะ คันนี้เลยนะ Isuzu D-Max V-Cross นะ 3.0 ขับ 4 ตัวท็อปนะครับเกียร์ manual ปี 2017 ตัวท็อปเลยนะครับไมล์เพียง 60,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้ทักเข้ามาหาเราเลย และลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ ยอดโคตรล้น Isuzu เรารู้กันอยู่แล้ว ยอดโคตรล้นนะครับ บอกเลยว่าลูกค้ามีเครดิต ถ้าถามว่ามีเครดิตฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีได้ แต่ผมแนะนำอย่างนี้ว่า ถ้าคุณซื้อเกรดแบบนี้ถ้าคุณอยากจะผ่อนสบาย ผมแนะนำให้ดาวน์นะครับ เพราะว่าไงดาวน์ดอกเบี้ยคุณเนี่ยที่โดนคิดมันก็จะน้อยลงถูกไหมค่างวดคุณก็จะน้อยลงตามนะครับ เงินดาวน์ของคุณที่มาลงกับรถคันนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันก็จะไปลดกับค่างวดของคุณ เพื่อให้ผ่อนย่อมเยาขึ้น อย่างก็ตามเนาะผมคุณแอมนะ ฝากเจ้าคันนี้ด้วยนะ Isuzu D-Max นะ 3.0 นะ ตัวท็อปขับ 4 ไมล์เพียง 60,000 เท่านั้น ปี 2017 เลยนะบอกเลยกับในราคาเพียง 539,000 บาท ช้าหมดอดนะจ๊ะครับสวัสดีครับ